สวัสดีครับ BNS Speed เชียงใหม่ครับผม วันนี้ก็ได้เวลารีวิวนะครับ YZ250F ตัว Monster Limited กับ YZ250F ตัวธรรมดา ปี 2021 นะครับ ก็มาถึงไทยเรียบร้อยนะครับ
I'm waking up to ash and dust. I wipe my brow and I sweat my wrist. I'm breathing in the chemicals. I'm breaking in, shaping up, then checking out on the prison bus. This is it, the apocalypse.
ข้อมูลพื้นฐานที่รู้จักกันดีนะครับ ก็คือเครื่องยนต์ 4 จังหวะ 250 cc สตาร์ทมือ เกียร์ 5 สปีด สามารถจูนรถผ่านโทรศัพท์มือถือทั้ง iOS และ Android ได้เลยนะครับ YZ250F ปี 2021 Yamaha ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ออกมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ YZ250F Monster Energy Yamaha Racing Edition นะครับ ก็ได้แรงบันดาลใจจาก YZ250F ที่แข่งโดยทีม Yamaha Supercross Monster Energy Yamaha Racing Edition ชื่อยาวมาก ก็คือคันนี้เลยนะครับ ความแตกต่างนะครับ ระหว่างตัว Monster กับตัว YZ250F ธรรมดาก็คือชุดสีเท่านั้นนะครับ YZ250F จะเป็นสีน้ำเงินล้วนเลยตัดกับสีดำนิดหน่อย ส่วน YZ250F ตัว Monster นะครับ ก็จะเป็นลาย Monster ลายทีมลิขสิทธิ์ของ Yamaha เลยนะครับ สวยมากนะครับ สีใหม่ มีอะไรใหม่ใน YZ250F ปี 2021 บ้าง ถึงแม้ภายนอกจะดูไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มาพร้อมกับหมายเลขชิ้นส่วนใหม่มากกว่า 30 ชิ้นนะครับสำหรับปี 2021 จุดเด่นที่ทำการอัปเดตใหม่ก็จะมีเฟรม เครื่องยนต์ ช่วงล่างนะครับ จะเน้นให้ผู้ขับขี่รู้สึกถึงความเสถียร ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น เข้าโค้งได้ดีขึ้น และช่วงล่างที่ปรับเปลี่ยนใหม่ก็ดูดซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นนะครับ เกียร์ 3 4 และ 5 ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้หนาขึ้นเพื่อความทนทานนะครับ พักเท้าปรับปรุงใหม่ให้บางลง ช่วยลดการเกาะติดของดินเวลาเข้าโค้งนะครับ ขอบล้อก็ยังเป็น Tasco Excel Rim สีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone Battle Cross X20 ขนาด 100/90 19 หน้า 80/121 นะครับ ระบบเบรกก็ยังเป็นของ Nissin เหมือนเดิมนะครับ ส่วนจานดิสใช้ของ Braking ขนาด 245 มิล และด้านหน้าขนาด 270 มิล ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ กล่องอากาศปี 21 จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เพื่อให้อากาศไหลเวียนเข้าสู่เครื่องยนต์ได้มากขึ้น ฝาปิดกรองอากาศจะมีรูเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ให้ระวังเวลาเติมน้ำมันอย่าให้น้ำมันเข้าในกรองอากาศนะครับ ท่อไอเสียมีความยาวเพิ่มขึ้น 70 มิลลิเมตรเพื่อปรับปรุงเสียงและกำลังรอบของเครื่องยนต์ YZ250F สตาร์ทมือ จะเปลี่ยนมาใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียม ทั้งน้ำหนักเบาและไฟแรงนะครับ สิ่งที่เจ้าของรถควรรู้ไว้เกี่ยวกับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็คือ ถ้าท่านไม่ได้ขี่รถเป็นเวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ ตัวรถจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่ปิดตัวเองเพื่อเก็บประจุไฟไว้นะครับ วิธีการก็คือหาแบตเตอรี่สเปค CRFL มา 1 ลูกนะครับ เพื่อที่จะมาสตาร์ทรถให้ติด โดยที่ห้ามพ่วงสายจากแบตลิเธียมมาใส่แบตใหม่นะครับ เพราะว่าจะทำให้รถไม่ติดเหมือนเดิม จากนั้นเมื่อรถติดแล้วนะครับ ให้ย้ายขั้วไปใส่แบตลิเธียมเหมือนเดิมนะครับ โดยที่ไม่ต้องดับเครื่องนะครับ จากนั้นปล่อยรถทิ้งไว้ประมาณ 1 นาทีนะครับ โดยไม่ต้องดับเครื่องก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ ยามาฮ่าเวลาสตาร์ทไม่จำเป็นต้องบีบคลัตช์แล้วนะครับ สรุปยามาฮ่าปี 2021 ก็ยังเป็นรถที่น่าขี่น่าลองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมืออาชีพนะครับ ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เรื่องความแรงขี่ง่าย คุมรถง่าย ช่วงล่างดี ของแต่งเพียบขายต่อราคาไม่ตก และยังสามารถจูนรถ เช็คระยะ service รถได้ง่ายๆนะครับ ผ่านแอปในโทรศัพท์มือถือทั้ง iOS และ Android ที่ Yamaha ปล่อยแอปออกมาให้ใช้ได้แบบฟรีๆนะครับ ท่านใดที่สนใจรถนะครับ สามารถติดต่อสั่งจองสอบถามเพิ่มเติมเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook BNS Speed นะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Radioactive, whoa.